อ่าสวัสดีครับผม สวัสดี วันพุธนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ นายพลเปิดสวัสดีด้วยนี่เลยครับ Ranger เนาะอ่า Ranger ก็จะเป็นที่เจ็ดนะเป็นที่เจ็ดละลูกค้าเอามาเปลี่ยนยางครับอ่าเปลี่ยนยาง อ่าเรามาตั้งแต่เจ็ดโมงเลย <laughs> ลูกค้าลูกค้าต้องมาก่อน <laughs> ลูกค้าต้องมาก่อนหมายถึงว่าลูกค้ามาหอดร้านร้านบ้านเปิดอยู่นายพลก็กำลังเปิดหัวอยู่เนาะเนาะอ่ากกราบขอบคุณลูกค้าหลายๆที่อ่าให้ความมั่นใจนะมาจอดรอเนาะจอดรอก็จัดการเตรียมให้เลย ที่แล้วก็มีโจทย์ว่าอยากได้สองหาเจ็ดสิบหกที่ราคาบ่แรงคุณภาพดีนะมีการรับประกันนายพลก็เลยแนะนำตัวนี้เลยครับ DCenti สองหกห้าเจ็ดสิบสิบหกเนาะตัวนี้มีประกันอุบัติเหตุบาดรวมแตกต่ำ สามเดือนเนาะอ่าจะมีประกัน อ่าโครงสร้างให้อีกสองปีห้าหมื่นกิโลเมตรเนาะดีงามแน่นอนอย่างตัวนี้เนาะขายดีราคากับบ่แรงพี่น้องเนาะราคากับหมื่นต้นๆเนาะสี่เส้นหมื่นต้นๆอ่ามีการรับประกันเนี่ยพร้อมหมื่นต้นๆอ่ามีปัญหาก็เคลมง่ายๆครับภายในสามเดือนนี้ไปเบียดไปบาดแตกต่ำนี่นายพลเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับเนาะเพราะว่านายพลสามารถอ่าส่งเคลมบริษัทได้บ่แม่นนายพลนั่น <laughs> เคลมเองเด้อ่าผมก็ต้องส่งบริษัทแต่ลูกค้ามีปัญหามาปั๊บผมเปลี่ยนได้เลยนะบ่ต้องรอบริษัทอ่าบ่ต้องรอบริษัทแต่ผมยังส่งบริอ่าส่งยางขึ้นบริษัทให้เพิ่นดำเนินการเนาะ ฝากไปในเด้อพี่น้องเนาะอ่าผู้ใดหารอหายางอยู่บ่ว่าจะเป็นขอบ อ่าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบเนาะของ DCenti นี่โอ้ราคาแบบว่า ติดดินราคารากหญ้าแน่นอนเนาะครับเนาะหลายๆนายพลก็เป็นตัวแทนใหญ่ในการที่จะ อ่าทำการตลาดหรือทั้งโซนอีสานโซนขอนแก่นเฮาเนาะ สบายใจได้เลยว่าราคาเป็นราคาต้นๆส่ำราคาส่งเลยราคาหน้าร้านเกือบส่ำราคาส่งเนาะอ่ามีหยังกะ พี่พี่พี่น้องบ่มั่นใจหรือว่านี่ก็โทรมาสอบถามกันว่าเอ้ยยางเบอร์นี้ใส่รถข่อยรุ่นนี้ ที เอฟ อาร์ หรือว่า อ่า D-Max จังซี้หรือว่าจะเป็น Ford Ranger จังซี้เนาะอ่าใส่ได้บ่ใส่แล้วมันสิออกมางามบ่อ่าสอบถามนายพลครับว่าไดนายพลให้ข้อมูลอ่าเรื่องยางข้อมูลเรื่องช่วงล่างหรือว่าโช้คหยังสิได้แน่นอนเนาะพี่น้องเนาะอ่าโทรมาได้เลยครับศูนย์ หก สี่ เก้า เก้า แปด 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 เจ็ด แปด ขอบคุณครับสวัสดีครับ